เดี๋ยวลองใต้ซุ้มไผ่ดูนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โหใต้ซุ้มไผ่ได้ผลครับ ก็มันเป็นจุดพักน้ำพอดีนะครับตรงนั้น น้ำไหลเอื่อยๆก็ต้องมองหาจุดพักน้ำไว้นะครับ ตรงนี้คลองใหญ่ปลาตัวใหญ่ตามหรือเปล่า โอ้โห ครับ สปินเนอร์เบทนะครับทะลุคางเลยนะฮะ